สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์สุกัญญานะคะ สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์สุกัญญานะคะ วันนี้อาจารย์จะมารีวิวหนังสือเล่มใหม่ ชื่อว่าการบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน โดยหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นสามตอน ได้แก่ตอนที่หนึ่ง ลักษณะของโลกยุคพลิกผัน ตอนที่สอง มโนทัศน์ของการบริหารวิชาการ และตอนที่สาม การบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน โดยตอนที่หนึ่ง ลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่พลิกผันของโลกอนาคต โดยการเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ในหนังสือเล่มนี้จะกำหนดออกเป็นห้าด้าน ด้านที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ด้านสังคมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสังคมอยู่ดีมีสุขหรือว่าสังคมยั่งยืนนะคะ สอง สังคมคุณธรรมและสังคมเสมอภาคนะคะ แล้วก็สุดท้ายสังคมหลังนวัตกรรมหรือสังคม ห้าจุดศูนย์ ด้านที่สอง การเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ด้านเทคโนโลยีนะคะ ประกอบไปด้วยสามตัวได้แก่ หนึ่ง การพลิกผันทางดิจิทัล สอง หุ่นยนต์โลกาภิวัตน์และปัญญาประดิษฐ์ และ สาม เทคโนโลยีสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้านที่สาม การเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ด้านเศรษฐกิจนะคะ ประกอบไปด้วยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนวัตกรรม หรือว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ การเศรษฐกิจสีเขียว หรือว่าเศรษฐกิจยั่งยืน และการเปิดเสรีทางการค้าและบริการ ด้านที่สี่ การเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม ได้แก่ การกำหนดวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนในปี สองพันสามสิบ และการกำหนดข้อตกลงร่วมกันระหว่างประเทศ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภัยธรรมชาติที่รุนแรงและผันผวนมากยิ่งขึ้น ด้านที่ห้า การเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ด้านการเมือง ได้แก่ การมีการเมืองคุณภาพ และการมีประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมของประชาชนมากยิ่งขึ้น จากสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ดังกล่าว ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องนำมาใช้ในการออกแบบการบริหารวิชาการของสถานศึกษา เพื่อให้ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต ที่ประกอบไปด้วย การออกแบบหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผล สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่สนใจ สามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาทาง YouTube Channel Sukanya iSchool ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ